ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของเลขาธิการสบตนะครับก็ได้มีการเน้นย้ำครับว่าการแก้ปัญหายาเสพติดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่นโยบายแต่เป็นสิ่งที่ต้องทำครับโดยชี้ให้เห็นชัดนะครับว่าปัญหาพืชกระท่อมอยู่ในระดับครอบครัวและก็ชุมชนหากว่าแก้ได้ก็จะช่วยลดนะครับในเรื่องของคลี่คลายปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคมอื่นๆที่จะตามมานะครับโดยการขับเคลื่อนนะครับวาระ120 วันพืชกระท่อมนะครับเป็นการสร้างพลังประชาชนอย่างเห็นได้ชัดและก็ต้องรักษาผลลัพธ์ให้เกิดอย่างต่อเนื่องครอบคลุมกว่า600หมู่บ้านพร้อมกับเน้นย้ำนะครับว่าแนวคิดนะครับเรื่องของแนวคิดถนนเนี่ยต้องไม่มีขายนะครับทั้งถนนเส้นหลักและก็ถนนเส้นรองแม้ว่ากระท่อมจะไม่ใช่เป็นสมุนไพรได้นะครับจะใช้เป็นสมุนไพรได้แต่หากนำไปใช้ในทางที่ผิดก็จะต้องป้องกันอย่างจริงจังสำหรับปีต่อไปก็คือเป็นการเก็บตกครับพื้นที่ที่ยังไม่บรรลุเป้าหมายแล้วก็รักษาผลงานที่ทำมาให้เข้มแข็งโดยรัฐบาลเองเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนมาตรการนะครับในการห้ามขายกระท่อมใกล้กับโรงเรียนและก็ชุมชนเพื่อที่จะลดพื้นที่เสี่ยงของภาครัฐที่จะต้องร่วมกันกับมือภาคประชาชนต่อไปในการดำเนินการดังกล่าวนะครับเพราะว่านี่ก็คือสิ่งที่ต้องทำเพื่อที่จะให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและก็ไม่ย้อนกลับไปสู่ปัญหาเดิมอีกครับ